อ่าอันดับแรกได้ได้ตามที่คาดหวังได้เกินคาดด้วยซ้ำเออจริงได้เกินคาดเลยแหละ ก็เทคนิคทุกอย่างที่พี่วันกับพี่ฟิล์มบอกก็คือใช้ได้จริง ๆ ไม่ได้ใช้แค่ในสนาม TGAT แต่ใช้ได้ทุกสนามเลย สวัสดีครับจีครับผมชนะเทพศรีชนะมาจากโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ถ้านับตั้งแต่แรกเลยก็ สาม ปีแล้ว ปีนี้เป็นเข้าปีที่ สาม วันนี้น่าจะเป็นวันนี้เลยที่เข้ารอบสามนี้เลย ตอนแรกเลยคือตัวเองยังอ่อนพื้นฐานแบบไม่มีเทคนิคในการทำข้อสอบฮะก็คือกังวลด้วยว่าจะทำข้อสอบได้คะแนนมากเท่าไหร่ หรือว่าได้คะแนนน้อยไหม ก็เลยตัดสินใจมางานนี้เพื่อมาเรียนรู้เทคนิคแล้วก็ได้มาเจอติวเตอร์ด้วย ก็คาดหวังว่ามาก็งานก็คงจะไม่อ่อม เราได้เนื้อหาที่ครบทุกอย่างโดยที่แบบเออเราวันนี้เราไม่ง่วงไม่อ่อมเลยอ่าอันดับแรกได้ได้ตามที่คาดหวังได้เกินคาดด้วยซ้ำเออจริงได้เกินคาดเลยแหละ ก็เทคนิคทุกอย่างที่พี่วันกับพี่ฟิล์มบอกก็คือใช้ได้จริง ๆ ครั้งแรกที่ฝึกได้ได้ประมาณ สี่สิบเก้า ข้อ ก่อนหน้านั้นก็มีความมั่นใจระดับหนึ่งแต่ยังไม่เท่าตอนนี้ ตอนนี้ก็ถือว่ามั่นใจขึ้นเยอะมากๆแล้วแต่ก็มีโอกาสเลยแหละเพราะว่าเทคนิคที่พี่วันเขาบอกมาก็คือใช้ได้หมดรวมถึงเทคนิคของพี่ฟิล์มด้วย ถ้าในส่วนของ TGAT หนึ่งหรือว่า TGAT Eng ก็คือสนุกมากสนุกจริงๆ พี่วันไม่อ่อมเลย คือบิวตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เทคนิคคือแต่ละอย่างคือใช้ได้จริงสุดยอดมาก แล้วก็ TGAT สองกับ TGAT สามพี่ฟิล์มก็ถือว่ารู้เรื่องแล้วก็เข้าใจง่าย ๆ เลย รวมถึงก็สนุกด้วยเหมือนกัน ฝากถึงเด็ก หกสิบเก้า แล้วก็เด็ก เจ็ดสิบ เลยนะ ที่อยากแนะนำว่ามาเลยลูกอย่าลังเลมาได้เลย ไม่ว่าจะสงสัยในด้าน TGAT Eng หรือว่า TGAT สองสาม อะไรก็แล้วแต่อะไรที่เป็นกับ TGAT อะที่นี่มีหมด OpenDurian มีหมดมาได้เลยแนะนำมากๆอันดับแรกเลยฝากพี่วันเลยก็ขอบคุณมากพี่วันที่แบบมาจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ แล้วก็ได้เจอตัวจริง แล้วก็ได้เมาท์มอยได้คุยกันเกี่ยวกับมหาลัยหรือว่าอะไรใด ๆ ก็คือพี่วันเป็นที่ปรึกษาที่ให้ความสบายใจเรามากขึ้นอะเป็นติวเตอร์คุยได้ทุกเรื่องจริงๆสบายใจมากๆ ส่วนพี่ฟิล์มขอบคุณเทคนิคต่างๆ เลย แล้วก็เข้าใจง่าย ๆ เช่นกัน
OpenDurian.